สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับช่องโลมาแอนอาร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Chocolate Fix อีกเช่นเคยนะครับผมจะเล่นสองด่านนะครับ ด่านสองกับด่านสามนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ นี่ครับ มาคำใบ้แรกกันเลยนะครับสะสามเหลี่ยม สีน้ำตาลจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วน สี่เหลี่ยม สีชมพูจะอยู่ด้านบนเช่นเคยนะครับ ส่วนสาม สามเหลี่ยมสีครีมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ มาคำใบ้ที่สองกันเลยนะครับ เอ่อส สี่เหลี่ยมสีน้ำตาลจะอยู่ด้านบนนะครับ วงกลม สีครีมก็จะอยู่ ตรงกลางนะครับ ส่วน สี่เหลี่ยม สีครีมจะอยู่ตรงกลางเช่นเคยนะครับ แล้วก็เหลือเท่านี้นะครับ แล้วก็มันดูคำใบ้สองคำใบ้กันนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมมาอันนี้ก่อนดีกว่า เนี่ยอันนี้ครับ อัน เขาใบ้มาว่า ให้เอาสามเหลี่ยมสีชมพูอยู่ด้านล่างกับวงกลมสีชมพูด้านล่างเช่นกันนะครับ อันนี้ก็มีอยู่นะครับ ก็วางตรงกลางจึ๊บไปเลย โอเค มาดูเฉลยกันเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ถูก yes ถูกนะครับ มา มา เอ่อข้อที่สามกันเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมโอเค โอ้ อันนี้ไม่ อันนี้มีบอกว่ามันเป็นรูปทรงอะไรด้วยนะคะ ไม่มีบอก ผมต้องคิดเองผมต้องข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไร ให้มันเป็นรูปทรงอะไรสิ โอเค มา อัน ต้องเอาวงกลมมันสีครีมอยู่ข้างบนก่อนนะครับ เรายังไม่ใช้อันนี้เพราะเรายังไม่รู้นะคะว่าคืออะไร ส่วน สีน้ำตาลอัน สีน้ำตาลวงกลมก็ต้องให้วางด้านกลางนะครับ ส่วนสีชมพูสีวงกลมก็ต้องให้วางด้านล่างสุดนะครับ เราจะข้ามตรงนี้ไปก่อนเราจะมาตรงนี้โหมีอันมีอันนี้ด้วย โอ้ต้องต้องเอาสี่เหลี่ยมสีชมพูวางด้านบนนะครับ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสีครีมก็วางด้านกลางนะครับ สี่เหลี่ยม ก็วางด้านสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลวางด้านล่างสุดนะครับ โอเคเหลือเท่านี้นะครับ ก็ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บไปเลยโอเคมามาดูเฉลยกันเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เย้ถูกนะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้กันกดไลค์กด subscribe หนึ่งนะคะและไปคลิปอื่นนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย